ไปต่อไม่ไหวแล้วสุดทนแล้วปีใหม่นะนี่เพิ่งต้อนรับปีใหม่นะครับ นายก ในสายตาประชาชนคือตัวตลกตอนนี้ แม่ค้าก็โอดบอกโอ้ไปต่อไม่ไหวแล้วกู้เงินมาลงทุนก็ไม่ไหวก็เจ๊งก็ยับ นี่ก็เปิดร้านพวกส้มตำชาบูอะไรพวกนี้ท่านผู้ชม นะแม่ค้าโอด นะ ปีใหม่ก็มีแต่ฉลองสิ่งดีๆก็มาชีวิตอันนี้คือปีใหม่ฉลองร้านเจ๊ง <laughs> นี่แค่เริ่มต้นด้วยความไม่เป็นอะไรก็เรียกสิริมงคลแล้ว นะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเศร้าด้วยความ ทุกข์ทรมาน นะครับจะไปต่อยังไงเนาะนี่แม่ค้าพูดเลยจะไปต่อยังไงเนาะ ไปต่อไม่ไหวแล้ว นี่แหละครับ นะ ในขณะที่กับคนนี่ เยอะมากนะไปเขาดาวกันเยอะแน่นนะ นะเขาไปเขาดาวกันหมดไงเดี๋ยวพอกลับบ้านก็ต้องมาเจอกับสถานการณ์ปกติ สถานการณ์จริง นะฮะ โอ้โหปีนี้ก็จะเป็นปีที่ยากลำบากของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะฮะก็ นะครับขายของก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะบางคนบอกไปขายออนไลน์มึงจะไปขายออนไลน์ยังไงเขาขายอาหารน่ะ เขาขายอาหารขายจิ้มจุ่มขายลาบขายส้มตำมันก็จะไปขายออนไลน์ยังไง ใช่ไหม โอ้นะครับพูดไปทั่ว นะ อ้าวก็ ปีหน้าก็นะต้อง ฝ่าฟันกันไป นะครับ บางคนก็ตกงานนะบางคนก็เขาดาวอยู่ที่อะไรประท้วงตกงานนู่นน่ะใช่ไหม นะครับ ก็รอลุงตู่ก็แล้วกันนะรอให้มันแย่หนักๆแย่สุดๆนะครับรอให้มันถึงวิกฤตสุดๆเดี๋ยวประชาชนก็ ออกมาเรียกร้องให้ลุงตู่กลับมาเองอ่ะทนเอาหน่อย นะ อดทนเอาท่านผู้ชมนะใครที่ไม่ได้เลือกอุ๊งอิ๊งก็ อดทนเอาส่วนใครเลือกก็รับเวรรับกรรมไป <laughs> ใครที่มันเลือกเสื้อแดงใครมันเลือกเสื้อส้มมาก็รับเวรรับกรรมไป นะครับ ส่วนคนที่ไม่เลือกมาก็รับกรรมไปด้วย นะ ก็ต้องหาทางรอดเอา นะ เนี่ยพาคนไม่ได้เลือกเนี่ยซวยไปด้วย นะครับเศรษฐกิจแย่มากช่วงนี้ มีใครลองไปเปิด TikTok ดูสิครับโอ้โหมีแต่คนบ่นเนี่ยทั้งนั้นแหละเศรษฐกิจแย่ตลาดเงียบพิมพ์เลย นะเดี๋ยวจะหาว่าปั่นเลยคือเรื่องจริงนะไม่ได้ปั่นนะ นะครับ นายกก็ลางานอยู่นะไม่ว่าง โอ้ยนะ นี่แหละนายกลูกคุณหนูนะครับต้องลางานไม่ลาไม่ได้ต้องมาดูแลสามีคนใต้ นะ นะทนเอาหน่อยนะครับลูกคุณหนูเขาก็รวยอยู่แล้วล่ะเขาไม่เดือดร้อนหรอกนะ มีแต่ประชาชนเนี่ยแหละที่เดือดร้อน นะครับ นะสู้ๆกันไปนะ ทำอะไรไม่ได้ท่านผู้ชมก็ต้องยอมรับนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ